ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมผ่าน TrueID เข้าสู่การประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสอง ค่ะ กับ episode เก้า The Legendary Black Room
อย่างกับเด็กต่างจังหวัดอะไรเงี้ยเขาแบบอาจจะไม่ได้เข้าถึงแบบภาษาอังกฤษหรืออะไรเงี้ยค่ะ คุณครูมีวิธีทำให้เด็กที่ประเทศไทย หรือว่าเด็กต่างจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะ มีความรู้ตรงนี้ไหม
ค่ะนิต้าทำโครงการ Junior Guide มาก่อนที่จะเอ่อมาประกวดนางงามแล้ว ซึ่งคิดว่าหลังจากนี้ก็ทำมาเรื่อยๆ เพราะว่านิต้าเห็นด้วยนะคะว่าเด็กต่างจังหวัดไม่ค่อยมีเอ่อโอกาส เพราะนิต้าก็เป็นคนต่างจังหวัดเหมือนกัน ไม่มีโอกาสที่จะได้ฝึกภาษาอังกฤษเท่ากับเด็กในเมือง ดังนั้นนิต้าว่าโครงการเหล่านี้มันสามารถช่วยได้ค่ะ
เกิดได้เป็น Miss Universe แล้วไปต่ออย่างเงี้ยสิ่งที่หนูต้องไปปรับปรุงอย่างเงี้ยค่ะ หนูยังมีอะไรอีกบ้างที่ต้องแบบรีบปรับปรุง
โอ้หนูเชื่อว่าคนเราจะต้องปรับปรุงอยู่เสมอค่ะพี่นิ้ง คนเราพัฒนาได้ตลอด เพราะฉะนั้นมันมีหลายอย่างมากที่หนูต้องพัฒนา และก็คิดว่าตัวเองจะสามารถทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราไม่หยุดที่จะเรียนรู้ค่ะ
คำว่ากาลเทศะ หนูมองคำนี้ยังไง
คำว่ากาลเทศะมันเป็นสิ่งที่ทุกคนควรมี จะต้องรู้ว่าตัวเองควรจะทำอะไรในสถานการณ์ไหน เวลาไหนกับใคร เพราะคนเรามันจะต้องอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคม เราไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว ฉะนั้นมันก็สำคัญในการใช้ชีวิตค่ะ
การเตรียมตัวเราก็รู้ว่าไอเดินได้สวย เดินสับ แต่ทำไมทุกที่เวลาจับไม้ตายไม้ตลอด
ตั้งแต่เด็กเลยคือเป็นคนที่ไม่พูดแต่ทำอย่างเดียว ไอทำงานหาตังค์เลี้ยงดูตัวเอง แบบเราไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าไม่ทำคุณไม่มีสิทธิ์พูด
คืออย่างรอบที่เรานุกได้ได้รองหนึ่ง แล้วก็มีกระแสในโซเชียลว่าตำแหน่งสูงมาก ๆ อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วทำไมถึงยังยังกล้ากลับมา
นุกมาพอนุกมีเป้าหมายเดียวคือแบบฉันมาฉันตั้งใจแล้วมงนี้คือของฉัน คือนุกแบบมองนุกชัดเจนในเป้าหมายของนุกเลยค่ะ
มันยังมีเรื่องของของครู หลาย ๆ คนอาจจะบอกว่าค่าตอบแทนของครูน้อยเกินไปแล้วก็
ใช่ ด้วย
ต้องทำงานสารพัดอย่างมากกว่าการสอน อันเนี้ยหนูอยากจะสะท้อนอะไรไปถึงรัฐบาลหรือผู้มีอำนาจเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างคะ
ใช่ ครูในแต่ละโรงเรียนอาจจะต้องสอนหลายวิชามากๆทั้งๆที่เขาจบมาแค่หนึ่งสาขาเท่านั้นนะคะ ทางผู้ใหญ่นะคะช่วยให้งบประมาณของการศึกษามากขึ้นค่ะ เพราะว่านำรายได้เนี้ยไปพัฒนาตัวเขาเองพัฒนาบุคคลมากขึ้นทำให้เขาเนี่ยสามารถเชี่ยวชาญในด้านนั้นๆมากขึ้นค่ะ
ดีค่ะ แล้วก็นี่แหละค่ะเป็นเหตุผลที่เป็นคำตอบนะคะ ที่หลายคนถามว่าทำไมเอาคนนู้นเข้าคนนี้เข้าคนนู้นคนนี้เข้า และนี่คือคำตอบที่ผู้หญิงเหล่านี้เขาต้องมายืนอยู่ตรงนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะก็สิ้นสุดลงแล้วกับ episode ที่ เก้า The Legendary Black Room ดิฉัน ปุ๊กอุ๊บไกรวัฒน์เกตชยาคุณ ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ